สวัสดีจ้า วันนี้ Joy Channel จะพามากิน หอยแครงอาหารปิ้งย่าง
แล้วก็อะไรคะ
กุ้งค่ะ
แล้วก็
แล้วก็หอยลา
หอยหวานค่ะคุณนาย
ยหอยหวานค่ะ
แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
แล้วก็ปลาหมึกขนมจี น
ก็คือวันนี้สปอนเซอร์จากมาดามจอยนะคะ มาดามจอย Channel ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ย่างเลยนะคะ
นี่นะคะก็คือการเริ่ม รับประทานอาหารทะเลของเรานะคะ มีอาหารเยอะแยะมากแก วันนี้แบบว่าพร้อมกินพร้อมจุกพร้อมอิ่มในเวลาเดียวกันนะคะ ไปย่างเลย
กอดกอด
วันนี้คุณส้มเป็นคนย่างนะคะ
เดี๋ยวกอดเพื่อนหนู
มา เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็โรย
อะไรยังไง เธอวันนี้ย่างอะไรหรอ
ปลาหมึกค่ะ
ย่างปลาหมึก
อะไรนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรคะ
หอย
หอยอะไรคะ
เอาหอย
หอยอะไร อุ้ย หนูนี่ อ่า นี่ก็หน้าตาประมาณนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ค่ะ วันนี้ก็เป็นคนย่างหอยให้มาดามจอยนะคะ น่าทานมากเลยทุกคน ก็เป็นนักย่างประจำบ้านไปแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า วันนี้ Joy Channel จะพามากินอาหารทะเลจ้าพี่น้อง
ค่ะ ไหนลองกินให้ดูหน่อย
ไม่ทำเลย
กินหอยแครงก่อน
ลองกิน อืม
กินหอยแครงกันด้วยจ้ะ ลูกทำน้ำจิ้มอีกจ้ะพี่น้อง
อือหือ
อืม แซ่บแซ่บ
ไหนลองกินหอยหวานให้ดูหน่อยค่ะ
หอยหวานโหนกยังไงด้วยนี่ อย่างนี้เลยใช่ไหม
ดึงออกใช่ แล้วก็จิ้มจิ้ม
อืม
แม่
อืม
อืม
ก็เดี๋ยว
ฮะ ไม่รู้
แล้วกุ้งไงคะ
บ้านพี่แหม่ม
นี่กินเนาะ อืมนั่น เผาขยะกัน
อร่อยไหม
แม่มาให้หนูนั่งดีแม่
ว่าเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้อง
ใช
อืม่
จิ้มเลยค่ะ
เอาไปส่งขนมหนูอ่ะ
จ้ะ
ฮะ
อืมใส่ปาก
วิ่งเบี้ย
อือหือ
แม่หาขนมหนู
นี่ นี่ไปวิ่งไปตั้งหอยแม่ก่อนเร็ว
เป็นตาแซ่บนะจ๊ะ
ขยำหนู
แซ่บมากจ้ะพี่น้อง กินนำกันเด้อ
กินน้ำนะจ๊ะจ้า
สามปีไม่ได้มาไทยจ้า ได้มาก็มากินอย่างคักๆเลย อืม
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกรอบนึง
อ่ากินขอขอตัวกินก่อนเด้อจ้า
บาย
อ่า